สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนเยาวชน CCF จังหวัดยโสธร แซคพานิพัฒน์ทวยทนกลุ่มบ้างไฟโก้ครับ
แทมค่ะ
แพรค่ะ
หญิงค่ะ
อุ้ยค่ะ
คือโครงการของพวกเรามีชื่อว่าเล่าจ๋าหนูลาก่อนครับ จุดประสงค์ของพวกเราคือลดละเลิกเหล้าภายในชุมชนของพวกเราครับ
ค่ะสำหรับเป้าหมายก็คือเยาวชนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีจำนวน สามสิบ คนค่ะ
มีการซื้อหาได้สะดวกค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือเดินไปก็ซื้อได้อย่างเงี้ยค่ะ กฎหมายก็ยังไม่
ครับกฎหมายคือ
ร้านค้าไม่เข้มงวดในการซื้อ
ใช่ครับ อย่างเช่นเขาไม่ให้ขายสุราให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไปซื้อแม่ค้าก็ขายให้ครับ พวกเราก็จัดอบรมเด็กเป้าหมาย สามสิบ คน อายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ปีนะครับ มาจัดอบรมเรื่องโทษของสุราหรือเหล้านี่นะครับ ว่ามันมีโทษอะไรบ้าง คือแล้วก็จะทำโปสเตอร์ครับ ไปติดตามร้านค้าเพื่อรณรงค์ลดละเลิกเหล้าครับเอ่อพวกเราได้รู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบครับ และรู้จักการทำงานเป็นทีม มีการวางแผน รู้จักนำปัญหามาแก้
ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้ทำจากกิจกรรมนี้ก็คือว่าเราได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบว่ารู้จักกันมากขึ้นทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประสบความสำเร็จ
อุปสรรคนะคะก็คืออยากให้เด็กๆในชุมชนมีความกล้าแสดงออกและให้ความร่วมมือให้มากกว่านี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุปสรรคนะคะ เด็กก็ยังไม่ให้ความร่วมมือแบบอย่างเต็มที่มากพอค่ะ ในการไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแสดงออกหรืออะไรก็ตามค่ะ เราก็ต้องทำแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
พวกเราก็ขอขอบคุณ CCF เป็นอย่างสูงครับ ที่ให้การอุปการะของพวกเราทำให้ชีวิตพวกเราดำเนินมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ และช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอดก็คือทางท่านเจ้าหน้าที่โครงการก็ดีหรือทุกฝ่ายก็ดีครับทำให้พวกเรามีวันนี้ได้และเป็นเป็นความสุขครับ
คือสำหรับตัวหนูก็ทำให้ตัวหนูนี้กล้าแสดงออกจากที่พูดไม่พูดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็ทำให้มีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับ CCF ก็คือจะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือบุคคลที่ยากจนก็ทำให้บุคคลนั้นมีบุคลิกภาพที่ดี มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเอ่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เข้าร่วมในโครงการเพราะเป็น เอ่อโครงการที่ดีนะคะ
เป็นความภูมิใจที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งของ CCF ค่ะ
คือเมืองยโสธรเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวนะครับอย่างเช่นคำขวัญคือเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขวิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีนะครับ ประเพณีหลักนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีแห่บั้งไฟครับ เพื่อจุดบั้งไฟขึ้นไปบนฟ้าขอฝนจากพญาแถนก่อนฤดูการทำนาครับ ซึ่งประเพณีนี้ ทางจังหวัดยโสธรก็ได้ ทำร่วมกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทางประเทศญี่ปุ่นก็มีประเพณี เหมือนจังหวัดเราครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจังหวัดยโสธรนะครับ คือพระธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครับ คือ มีหลักมีเรื่องเล่าขานกับว่ามีชายคนหนึ่งนะครับ ไปทำนาแล้วแม่เนี่ย ไปส่งห่อข้าวนะครับ ซึ่งแม่มีกระติบข้าวเล็กๆ แต่อัดแน่นไปด้วยข้าวนะครับ ไปส่งให้ลูกแต่ลูกหิวมาก เห็นแม่นำกระติบข้าวใบเล็กมา คิดว่าจะกินไม่อิ่มก็เลยฆ่าแม่ก่อนครับ อย่างนี้ก็เลยถือกันมาว่าเวลาคนยโสธรหิวข้าวต้องหา ข้าวให้คนยโสธรทานก่อนครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าจังหวัดยโสธรเป็นอย่างไรก็ขอเชิญเที่ยวที่จังหวัดยโสธรด้วยครับ สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มบั้งไฟโก้ยโสธรขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเที่ยวจังหวัดยโสธรนะครับ